วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านคำวินิจฉัย ในคดีพรรคก้าวไกล เรื่องของเรื่องมีคน ตั้งประเด็นว่า พรรคก้าวไกล
หาเสียง
หาเสียงโดยชูนโยบายแก้112นั้น
เข้าข่าย
มันเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
ในระบอบประชาธิปไตย
หรือไม่
ใช่
นี่ก็คือประเด็นที่เขาไปร้องกันโอเควันนี้จะอ่านคำวินิจฉัยกันใช่ไหมครับ
ค่ะ บ่ายวันนี้ค่ะบ่ายวันนี้จะได้รับทราบกัน31มกราคมวันพุธนี้แหละค่ะวันนี้
โอเคมีข่าวสองกระแส
อ่ะสองกระแสกระแสหนึ่งก่อน
กระแสที่หนึ่งถูกปั่นโดยสวสมชายแสวงการ
<laughs> โดนแน่ไม่รอดใช่ไหมโดนแน่โดนแน่
ตายแน่
ไม่รอด
แต่อีกหนึ่งกระแสเขาบอกว่า
ค่ะค่ะ ช็อตนี้รอด
วันนี้จะรอด
ช็อตนี้รอดแน่
วันนี้จะรอด
ไม่ยุบพรรค
ศาลรัฐธรรมนูญเขาจะไว้ชีวิตพรรคก้าวไกล
ค่ะ
เขาจะวินิจฉัยว่าหาเสียงโดยชูนโยบายแก้112ยังไม่ถึงขั้นเข้าข่ายล้มล้างการปกครองแต่
เตือนว่า
ท้ายคำวินิจฉัย
ค่ะ จะบอกว่า
จะมีหมายเหตุ เป็นคำแนะนำก็ได้
เป็นคำแนะนำเป็นข้อเสนอเป็นคำแนะได้หมดใช่ไหม
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่เป็นคำแนะนำที่มองข้ามไม่ได้ก็แล้วกัน
ใช่ก้าวไกลต้องปฏิบัตินะ
แนะนำว่าต่อไปนี้คุณจะหาเสียงโดยไปแตะอะไร112ต้องระวังนะ1
โดยการ
2 3ว่ากันไปประมาณนี้โอเค
รอดูของจริงอะรอดูตอนบ่าย
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราจะไปที่นักกฎหมายท่านหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เราจะไปกันที่
ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สักครู่หนึ่งสวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์ปริญญาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้อาจารย์ สัญชาตญาณบวกประสบการณ์ของอาจารย์ <laughs> ถ้าจะให้มองผลของคดีวันนี้ อาจารย์คิดว่า ศาลจะเอานิติศาสตร์นำหรือศาลจะเอารัฐศาสตร์นำเอาอย่างนี้ผมเริ่มจากหลักคิดก่อน
ความจริง
เอานิติศาสตร์นำหรือเอารัฐศาสตร์นำ
นักนิติศาสตร์ว่ายังไงคะนักนิติศาสตร์ว่าอย่างไร
ความจริงเนี่ย ถ้าตอบไปทางเลยผมชอบที่พี่ดนัยพูดตอนก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ยนะฮะก่อนที่ผมจะ ทักทายกันเนี่ย
ครับ
นะครับคือ ศาลเนี่ยนะครับเมื่อพูดว่าศาลแล้วเนี่ยมันก็ต้องกฎหมายนะครับ
ครับ
กฎหมายคือว่ากฎหมายมันเขียนยังไงก็ต้องว่าตามนั้น
ครับ
นะครับทีนี้มาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญเนี่ย มันไม่มีตรงไหนเขียนนะครับว่าให้ยุบพรรค
ครับ
นะครับมีแต่เพียงบอกว่า บุคคลใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญในการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็บุคคลใดพบเห็นก็ไปร้องอัยการสูงสุดได้ให้สั่งหยุดการกระทำ
ครับ
ถ้าอัยการไม่ดำเนินการ15วันก็ไปฟ้องตรง นี่มันคือขั้นตอนแบบนี้ไงทีนี้ อำนาจศาลคือถ้าพบว่าเป็นการกระทำที่เป็นการล้มล้างระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็ให้สั่งให้หยุดการกระท
ครับ ครับ
แค่สั่งหยุดการกระทำ
ำดังนั้นวันนี้ไปไม่ถึงยุบพรรคครับเพราะว่าคำร้องคือให้หยุดการกระทำทีนี้ประเด็นคือว่าจะสั่งให้หยุดการกระทำได้เนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ต้องเป็นการกระทำที่ล้มล้างซะก่อน
ครับ
ล้มล้างการปกครองอืม
ถูกไหมฮะ ถ้าไม่ใช่เป็นการที่ล้มล้างระบอบการปกครองจะสั่งให้หยุดการทำได้อย่างไร
ใช่ค่ะ
นั่นสิ
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องของขอบเขตการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือจะใช้เกินกว่านี้ไม่ได้คือใช้ในทางล้มล้างระบอบการปกครองไม่ได้
ครับ
ทีนี้ประเด็นของเรื่องคือ ถ้าจะสั่งให้หยุดก็ต้องบอกก่อนว่าล้มล้างทีนี้พอล้มล้างวันนี้ไม่ยุบก็จริงครับแต่ว่าพรบพรรคการเมืองมาตรา
ครับ
92 เนี่ย
ครับ
นะครับเขาบัญญัติว่าถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งคือกกต.เห็นว่า มีการกระทำที่เป็นการล้มล้างระบอบการปกครองก็ให้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อยุบพรรคนั้น
ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าถ้า
ครับ
วันนี้ไม่ยุบก็จริงแต่ถ้าศาลเห็นว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเป็นการล้มล้างเนี่ยนะครับมันจะเกิดคำร้องต่อไปครับที่การยุบพรรค
ครับ ครับ อืม
แต่ในข้อแรกก็คือว่า ตอบคำถามพี่ดนัยนะครับว่าแล้วตกลงเนี่ยจะเป็นการ ล้มล้างไหม
ครับ
อ่า
ต้องไปดูคำร้อง
ค่ะ
นะคำร้องเนี่ยผมมีข้อขอ2ข้อ
ครับ
ค่ะ
ข้อแรกคือขอให้หยุดการกระทำที่เป็นการยกเลิกหรือแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112นะครับข้อการกระทำใดๆด้วยนะข้อ 2เนี่ยครับจริงมันก็อยู่ในข้อ1อยู่แล้วนะครับแต่เขาเจาะเฉพาะเจาะจงมานะครับ
ครับ อืม อืม อืม
ให้หยุดพูดหยุดแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณา
อืม
นะครับเพื่อเชิญชวนให้ยกเลิกหรือแก้ไข112 คือจริงการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาเนี่ย
อืม อืม
มันก็คือเรื่องการแสดงออกใช่ไหมการแสดงความคิดเห็นใช่ไหมครับมันก็อยู่ในการกระทำใดๆตามข้อ1นั่นแหละแต่เขาคงอยากให้ชัดเจนว่าเอาเรื่องของการแสดงออกเนี่ย
ครับ
การพูดเนี่ยนะครับการโฆษณาเนี่ย ให้ห้ามด้วย
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เขาขอเนี่ยนะครับเขาขอให้เลิกการกระทำใช่ไหมครับ
ครับ
ในเรื่องของการยกเลิกหรือแก้ไข ผมเนี่ยคิดว่าการเสนอแก้ไขเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังไงก็ไม่ใช่การล้มล้าง
ไม่ใช่การล้มล้างครับ
อ๋อไม่เข้าข่ายล้ม
มันก็เหลือเรื่องการ
อืม
ล้างอะว่างั้น
ยกเลิกเนี่ย
อืม
เป็นไหม
อืม
ใช่ไหมครับตรงนี้ต้องรอฟังศาลครับว่าท่านจะวินิจฉัยยังไงแต่ว่ามันมี
อืม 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 อืม
ให้หยุดการยกเลิกหรือการแก้ไขซึ่งพรรคเขา ยืนยันแล้วนะครับนโยบายพรรคเนี่ยไม่มีเรื่องยกเลิกเลย
ครับ
มันจะมีแค่การกระทำของบางท่านในพรรคใช่ไหมครับที่อาจจะทำให้เข้าใจทำนองนั้นได้แต่ไม่ใช่พรรคแน่นอน
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องยกเลิกเนี่ยไปไม่ถึงพรรคแน่นอนเพราะพรรคเขาไม่ได้ยกเลิก
อืม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าใครในพรรคเนี่ยที่อาจจะมีกิจกรรมบางอย่างที่มันหมิ่นเหม่เข้าข่ายที่ชวนให้คิด
อืม อืม อืม
ว่าอาจจะหรือเปล่าเงี้ยก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องเป็นคนๆไป
อืม อืมอืมอืม
เป็นคนคน
นะครับ
โอเคโอเค
อ๋อเป็นคน
ทีนี้
มุม
คน
ไอ้เรื่องแก้ไขเนี่ย
ครับ
ไอ้เรื่องแก้ไขเนี่ยนะครับผมคิดว่า ก็ยังอาจจะมีติ่งไว้ด้วยนะ
ครับ
ว่าการแก้ไขแม้จะไม่ใช่แต่ต้องอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเงื่อนไข คล้ายๆที่พี่ดนัยพูด
อืม ครับ
เมื่อกี้
ครับ ครับตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละผมจึงกราบเรียนขอหยิบยืมประสบการณ์บวกสัญชาตญาณของอาจารย์
ครับ
เป็นนักนิติก็จริงแต่หลายครั้งเราเรียนกฎหมายกันมาเราก็ช้ำใจเพราะกฎหมายมีเอาไว้อธิบายเวลาเขาจะเอาอะไรเขาจะเอาพวกเราไปอ้าง
ครับ ครับ ครับ
เขามีธงรัฐศาสตร์อยู่แล้วอาจารย์คิดว่าเที่ยวนี้จะรัฐศาสตร์หรือจะนิติศาสตร์เป็นตัวนำในการตัดสิน
ครับ ผมอธิบายท่านผู้ฟังแล้วกันนะครับประเด็นพี่ดนัยดีมากมันต่างกันไปสองหลักเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นิติศาสตร์เนี่ยคำตอบยังไม่มีนะฮะไม่มีธงก่อน
อืม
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 ต้องดูว่ากฎหมายว่าแบบนี้แล้วเขาได้จริงเขาทำผิดตามนี้ไหม
อืม อืมอืมอืม
ว่าไปตามเนื้อผ้าแล้วค่อยดูสรุปว่า
อืม
เมื่อสอบครบถ้วนไต่สวนครบถ้วนทั้งข้อกฎหมายข้อเท็จจริงแล้วก็สรุปว่าตกลงเขาทำผิดไหมถ้าผิดแล้วจะดำเนินการลงโทษยังไง
อืม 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 อืม
อันนี้คือหลักกฎหมายต้องเป็นแบบนี้ซึ่งมันเป็นธรรมต่อทุกคนทุกฝ่ายไม่มีธงล่วงหน้าไม่มีอคติใดๆนะครับแต่อีกแบบนึงเนี่ยที่เรียกว่าหลักรัฐศาสตร์เนี่ยความหมายคือมีคำตอบแล้ว
อืม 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 อืม
จะเอาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วไอ้เรื่องเหตุผลก็เป็นเรื่องอธิบายให้ไปถึงคำตอบนั้น
อืม อืมอืม
ถามว่าบ้านเมืองจะอยู่กันด้วยหลักไหนดีกว่าครับมันก็ต้องหลักแบบหนึ่งสิ
อืม อืมอืมครับ
ใช่ไหมฮะเพราะทุกคนก็เสมอกันใต้กฎหมายแล้วก็เที่ยงธรรมต่อทุกฝ่าย
ครับ ครับ
ไม่เกี่ยวว่าอยู่ข้างใดใช่ไหมครับผมว่าเนี่ย
โอเค
มันต้องเป็นแบบหลักมันต้องเราปกครองโดยกฎหมายครับทุกคนก็เสมอกัน
อืม
การจะไปยุบพรรคเนี่ยมันเป็นเรื่องเท่ากับประหารชีวิต
อืม
นะครับเพราะพรรคการเมืองเนี่ยเป็นนิติบุคคลนะครับคือบุคคลในทางกฎหมาย
ครับ
การยุบพรรคมันไม่ได้กระทบแค่พรรคมันกระทบถึงสมาชิกพรรค
ครับ
ค่ะอืม
กรรมการบริหารพรรคสสที่พรรค
ครับ ครับ
ประชาชนเลือกมานั่นเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ครับผมเองก็มองว่าวันนี้
อืม
ครับ
ไม่ถึงหรอกแต่ว่ามันจะไปต่อในคำร้องต่อไปหรือไม่ให้เราฟังวันนี้ครับ
ครับ
มันต้องรอผลชัดเจน
โอเคได้ครับอาจารย์กราบขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับครับ
ครับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลค่ะจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แต่ในความเป็นจริงนะ
เป็นไงคะ
ประวัติศาสตร์ มันบอกกับเรา ทุกเรื่อง ในประเทศไทย มันมีสองมิติทับซ้อนกันอยู่
ค่ะ
ทั้งมิติรัฐศาสตร์และมิติ
นิติศาสตร์
นิติศาสตร์มันจะไปด้วยกันมันจะทับซ้อนกันอยู่
อืม ค่ะ
ทุกเรื่องจะมีทั้ง กลิ่นการเมืองแล้วก็มีกลิ่นกฎหมาย คละเคล้าเจือปนกันไป
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่ เด็ดขาดแยกออกจากกัน
ไม่ใช่นิติเพียวๆรัฐศาสตร์เพียวๆไม่ใช่
ไม่มี ทุกเรื่อง
มันต้องมา support ซึ่งกันและกัน
ทุกเรื่อง ทุกเรื่อง มันจะมีสองมิติในทับซ้อนกันอยู่ทั้งนั้นแหละ
แล้วรอบนี้อ่ะ
ไม่รู้สิถ้ามองในแง่ของรัฐศาสตร์นะ
มองรัฐศาสตร์
ถ้ามีเพื่อไทยก็ต้องเก็บก้าวไกลเอาไว้
งั้นรู้คำตอบแล้ว
ถ้ามีก้าวไกลก็ต้องหล่อเลี้ยงเพื่อไทยเอาไว้
อันนี้มุมรัฐศาสตร์นะ
อันนี้รัฐศาสตร์
แต่นิติศาสตร์ฟังอาจารย์ปริญญาดูชัดอยู่แล้วนะนิติศาสตร์จริงๆถ้าฟังอาจารย์ปริญญานิติศาสตร์มันชัดอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วแต่เหลือวันนี้แหละบ่ายวันนี้
ส่วนนิติศาสตร์ นะอีกสัก
ว่าจะขัดรัฐธรรมนูญ 49 วรรคหนึ่งหรือไม่
นะ